รื่องของการจับสิ่งของผิดกฎหมายในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ โดยที่ทางจังหวัดเชียงรายได้จับผู้ต้องหา พร้อมของกลางเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนมูลค่ารวมราว 4 ล้านบาทนะครับที่บรรทุกรถตู้ขนสินค้าข้ามแดนฝั่งอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายร่วมตรวจสอบของกลางและแถลงข่าวกรณีมีเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรนะครับแม่สายจังหวัดเชียงรายร่วมกับทหารกองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยตำรวจและฝ่ายปกครองควบคุมตัวนางจามนามวงอายุ 34 ปีชาวตำบลเวียงพางคำนะครับและชาวเมียนมาอีกคนหนึ่งอายุ 32 ปี ขับรถตู้ซึ่งใช้เป็นรถขนส่งสินค้าข้ามแดนระหว่างแม่สายท่าขี้เหล็กมาทำการสอบสวนที่ด่านศุลกากรแม่สายก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็พบว่าชายชาวเมียนมาได้ขับรถตู้บรรทุกสินค้าไปส่งให้กับนางจามซึ่งขับรถกระบะโตโยต้าสีเทามารอขนถ่ายสินค้าอยู่ที่บริเวณริมถนนในซอยเทศบาล 13 ชุมชนหลังโรงพยาบาลแม่สาย ตรวจสอบพบว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืน เป็นปืนพกสั้น 13 กระบอกแล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืนยาวอีก 14 กระบอกนอกจากนั้นก็ยังมีอุปกรณ์แต่งปืนและเครื่องกระสุนรวมมูลค่าครั้งนี้ราว 4 ล้านบาท
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหากับชาวเมียนมาที่ขับรถตู้ขนส่งสินค้าและนางจามร่วมกันซ่อนเร้นจำหน่ายหรือรับซื้อสิ่งของที่ผิดพระราชบัญญัติศุลกากรพุทธศักราช 2560 มาตรา 242 มาตรา 246 มาตรา 252 และพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้ไฟและสิ่งเทียมอาวุธปืนพ.ศ. 2490 ค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางพร้อมผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องของการป้องปรามการลักลอบนำสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาในพื้นที่นะครับซึ่งก็สามารถจับกุมได้เป็นมูลค่าจำนวนมากครับ